สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะกับเอ็นไม้แบตนะครับของ Kawasaki นะครับรุ่น ksb 60 นะจ๊ะก็หลายๆคนนะครับที่อาจจะไม่ได้อยู่ในวงการแบดนะครับอาจจะไม่รู้นะครับว่า Kawasaki นะครับนอกจากมอเตอร์ไซค์นะครับเขามีทั้งไม้แบดนะครับแล้วก็เอ็นของไม้แบดด้วยนะครับแต่ว่าที่พี่อันได้เปลี่ยนมานะครับคือเอ็นนะครับรุ่น ksb 60 นะครับสาเหตุที่เปลี่ยนนะครับเพราะตรงนี้เลยจ้าขนาดของนะครับเอ็นอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะครับคือว่าถ้าเกิดใครอยู่ในวงการแบดก็จะรู้ใช่ไหมครับว่าเฮ้ยของยี่ห้ออื่นสูงสุดมันแค่ ศูนย์จุดเจ็ด นะจ๊ะโยเนกวิกเตอร์ลีดิงนะครับสูงสุด ศูนย์จุดเจ็ด แต่นี่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง เพิ่มมามากกว่าชาวบ้าน ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับและตรงนี้นะครับเขาก็จะเคลือบนะครับนะครับอ่านข้างหลังครับก็จะเป็นไมลอนทั้งที่หนึ่งไมลอนทั้งที่สองนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเคลือบนะครับของเป็นเรซินนะครับประเภทหนึ่งครับไอตัวเขียวๆนี่คือเรซินประเภทหนึ่งนะครับก็มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ไม่ต้องไปอ่านนะครับแต่พูดง่ายๆคือเคลือบสามชั้นนะครับไนลอนชั้นที่หนึ่งไนลอนชั้นที่สองก็เรซินอีกตัวหนึ่งนะครับก็ตัวนี้นะครับพูดกันตรงๆนะครับว่า feeling นะครับเฮ้ย ค่อนข้างจะใช้ได้นะครับตอนแรกเนี่ยเพี้ยนว่าจะไปเปลี่ยนนะครับ พอดีมันถึงเวลาเปลี่ยนเอ็นไม้แบตเพี้ยนไงเพี้ยนก็ว่าเฮ้ย คราวนี้จะขอทนๆหน่อยก็จะไปเล่น บี จี หกสิบห้า นะครับก็คราวนี้ไปดูเฮ้ยมาเจอตัวนี้เว้ยมัน ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะครับหนากว่าไอ้ บี จี หกสิบห้า นะครับมา ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็มาลองใช้ดูนะครับซึ่งตัวนี้เฮ้ย feeling ค่อนข้างที่จะแปลกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใครนะครับเล่นแบตจะรู้ใช่ไหมครับว่า บี จี หกสิบห้า มันจะมีสองรุ่นนะครับก็คือ บี จี หกสิบห้า นะครับกับ บี หกสิบห้า ที ไอ บี จี หกสิบห้า เนี่ยเฮ้ยมันตีแล้วมันจะนุ่มนะครับแต่ หกสิบห้า ที ไอ มันจะแข็งถามว่าตัวนี้นะครับเฮ้ย มันอยู่ก้ำกึ่งอ่ะจะนุ่มแบบหกสิบห้าก็ไม่ใช่นะครับจะแข็งแบบ ที ไอ ก็ไม่ใช่เหมือนกับว่าเฮ้ยเขารู้ปัญหาไงว่าตลาดตรงกลางมันว่างอยู่นะครับว่าเฮ้ย ที มันก็ นุ่มไปนะครับสำหรับหกสิบห้าธรรมดา ที ไอ ก็แข็งไปมาอยู่ตรงกลางอ่ะเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ครับไอ้ตัวเนี้ยนะครับได้เรื่องของความทนนะครับเหมือนหกสิบห้านะครับแต่ในเรื่องของ feeling อ่ะอยู่กึ่งกลางระหว่างหกสิบห้าธรรมดากับหกสิบห้า ที ไอ ดังนั้นนะครับถามว่าไอ้ตัวนี้เหมาะกับใครนะครับก็เหมาะนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการนะครับเอ็นไม้แบตที่นะครับมีความทนนะครับเพราะ ศูนย์จุดเจ็ดสอง เนี่ยทนอยู่แล้วทนอยู่แล้วนะครับด้วยความหนานะครับอย่างที่สองนะครับเหมาะสำหรับนักกีฬานะครับที่นะครับต้องการขึ้นเอ็นหนาๆสามสิบหรือสามสิบสองเนี่ยคุณใช้แบบเอ็นขนาดเนี้ยเฮ้ยมันไม่ขาดให้คุณง่ายๆนะครับแล้วก็แบบว่า feeling เนี่ยตรงเนี้ยค่อนข้างที่แบบว่าไม่กระด้างเกินไปอ่ะก็ไม่ลื่นนะแล้วก็ไม่กระด้างนะครับไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดเป็นของรุ่นทั่วไปนะมันก็อาจจะรู้สึกแข็งนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบธรรมดาใช่ไหมแต่วันนี้มันเคลือบเรซินไงแต่เรซินเขาก็ไม่แบบว่าลื่นมากอ่ะก็แบบว่าก็ถือว่าทำใช้ได้นะครับก็โอเคครับก็เหมาะสำหรับนะครับคนที่ต้องการเริ่มต้นนะครับบอกว่าเฮ้ยอยากได้แบบทนๆน่ะ แล้วก็แบบว่าอะไรไม่อยากต้องการแบบนุ่มมากนะครับ หรือว่าต้องการแบบอะไร แข็งมากนะครับ ก็ตัวนี้อยู่กลางๆนะครับ หรือว่านักกีฬานะครับที่แบบว่า ขึ้นเอ็นสูงๆอ่ะสามสิบสามสองไอ้ตัวนี้ก็เอาอยู่นะครับ โอเคครับแล้วจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ชอบฝากกดแชร์ด้วยนะครับรวมถึงอยากสนับสนุนพี่นะจ๊ะ มีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่นะครับ หรือสามารถสมัครเป็นสมาชิกในช่องพี่อันได้ครับ โอเคครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า